สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอมอเล่คลิปนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารวงการวอลเลย์บอลในประเทศไทยของเรา แน่นอนนะครับว่าอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้เลกสองไทยแลนด์ลีกก็จะมีการประเดิมสนามกันแล้ว คลิปนี้มากันที่ข่าวสารการเสริมทัพ เสริมตัวผู้เล่นต่างชาติของทีมสุพรีมครับ อย่างที่เราทราบกันเลยว่ามีดาวตบทีมชาติเวียดนาม ไม่ว่าจะเป็นดวนทิลำวันหรือห่วงทิเกี่ยวจริงบีหลังคนเก่งของทีมชาติเวียดนาม ได้มีการเซ็นสัญญาเข้ามาร่วมทีมเล่นให้กับทีมสุพรีมครับ ซึ่งตอนนี้ทั้งสองสาวก็มีการเดินทางถึงประเทศไทยของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยเพจของสุพรีมก็ได้มีการเปิดเผยเอาไว้ครับ ทั้งคู่ก็ได้ให้สัมภาษณ์ครับ โดยได้บอกว่ามีความรู้สึกดีใจมากที่ได้มาร่วมเล่นไทยแลนด์ลีก เพราะว่าการมาร่วมเล่นในไทยแลนด์ลีกครั้งนี้ ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ได้มาเล่นลีกต่างประเทศเลยครับ สองสาวทีมชาติเวียดนามได้มาที่ไทย เป็นประเทศแรกสำหรับลีกต่างประเทศ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งสองสาวด้วยครับ เชื่อว่าทั้งสองสาวจะมีความผูกพันกับประเทศไทยของเรา แล้วก็น่าจะชอบเมืองไทยของเราในหลาย ๆ เรื่องหลาย ๆ อย่างที่ได้พบเจอหลังจากนี้เป็นอย่างแน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้คนอาหารการกินต่างๆ ก็รอดูรอเชียร์รอติดตามกันครับสำหรับไทยแลนด์ลีกที่จะประเดิมสนามในลีกที่สอง ทีมไหนเชียร์ทีมไหนก็เชียร์กันได้ตามสบายเลยครับ